สวัสดีครับผมก็เดี๋ยวนี้จะพามาไกด์หาหินราตรีนะครับผมซึ่งเอามาเปิดประตูลับที่อยู่บริเวณนี้นะครับนะมันต้องการหินละไอหยกราตรีอันหนึ่งเนาะ ก็ทำการวาร์ปมาตรงบริเวณ โดเมนครับผมที่ผมพามานะครับแล้วก็เดินเข้าไปในซอกถ้ำนะจากนั้นก็เดี๋ยวดูตามคลิปไปเรื่อยนะครับ
燃えろ燃え。岩山八九。
よっ、じゃじゃーん。
見切りました。
堂々不意打ち。さあ、早くしまって。
凍ってしまうよ。
気をつけなさい。僕をたたえ。
หลังจากเราสั้นมอนเสร็จจะเพิ่งไปไหนนะครับผมให้เนี่ยพันมาทางขวาทันทีนะครับผมเมื่อเก็บกล่องเสร็จนะฮะคือเราจะได้กุญแจลับมาเนาะเพื่อเปิดเอาสัตว์เลี้ยงอยู่ในนั้นนะผมเป็นกุ๊กไก่นะฮะนะเราจะกุ๊กไก่เนี่ยมาเพื่อเอามาทำ puzzle ต่างๆในอนาคตนะครับผม มาถึงจุดนี้เนี่ยผมแนะนำว่าตีลงไปตีเอาเร็วกว่านะผมไม่ต้องมานั่งยิงไข่แบบผมนะฮะก็ผมนึกว่ามันจะมีอะไรเนาะก็เลยยิงเล่นๆไปเฉยๆนะฮะ
凍ってしまうよ。
君に捧げよう。世界を熱狂の渦に。
逃げ道はありません。主湯の夢に過ぎません。
ตัวเกมต้องการให้เราไปนำลูกแก้วสีฟ้าๆเหมือนที่เราเปิดประตูเข้ามาเมื่อกี้2ลูกครับผมนำมาไว้ตรง เขาเรียกอะไรนะเครื่องปฏิกรณ์นะครับผมนะฮะ2จุดซ้ายขวานะครับผมซึ่งมันจะสามารถทำให้ปิดวาล์วได้นะครับเพราะงั้นเราจะเริ่มไปหากันทีละจุดเลยนะครับ
堂々不意打ち。よいしょ。
มาถึงจุดแรกนะครับผมจุดแรกเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นครับผมนะถ้าหลงทางให้ดูที่ minimap ทางด้านซ้ายบนนะครับนะตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเริ่มจากการเคลียร์บอสให้หมดก่อนเคลียร์
堂々不意打ち。
monster ให้หมดก่อนนะครับนะหลังจากนั้นให้เราทำการกระโดดมาทางขวาเมื่อกี้ครับผมคุณจะเห็นทางด้านไดโนเสาร์ที่มันมุดดินได้แต่มุดอยู่เราแค่ไปดักหน้ามันนะฮะซึ่งตรงนั้นนะมันจะมีเขาเรียกอะไรนะตะขอครับผมนะฮะนำตะขอมาติดกับทางด้าน รังครับผมแล้วก็เอารังไปขัดประตูไว้นะครับผมนะนี่เป็นการอธิบายแบบเบื้องต้นก่อนนะครับผมนะแล้วก็ให้ดูภาพเอานะตรงนี้ไม่ยากนะครับผมแค่ดูคนเดียวก็เข้าใจนะฮะ มาถึงจุดที่3นะครับผมนะจุดที่3เนี่ยก็ให้เข้าไปในบริเวณประตูนั้นนะครับนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะ ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็อาจจะมีหลงนิดหน่อยนะครับเพราะงั้นค่อยๆดูไปตามคลิปนะฮะ
裁きの雷、無我の境地。
ถ้าจะให้ spoil แบบ ตรงๆเลยก็คือให้คุณก๊อปร่างเป็นนกเขียวนะครับทำการเก็บลูกแก้ว ที่อยู่บนกรงเนาะแล้วก็ให้วิ่งตรงไปข้างหน้าเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมซอกนี้ตรงข้างหน้าเลยแล้วคุณก็ ทำการ ยิงลูกแก้วใส่เพื่อให้ประตูมันเปิดแล้วก่อนที่คุณจะเดินออกไปจนสุดคือเดินให้พ้นผ่านประตูก่อนนะครับก็ให้คุณเนี่ยทำการดึงลูกแก้วออกไปด้วยครับผมก็จะเป็นการนำลูกแก้วออกไปได้โดยที่ไม่ติดประตูนะครับนะ หลังจากเราหมุนวาล์วเสร็จเราก็จะสู้กับ monster นะครับผมก็มันมีเวลาให้1 นาทีเนาะก็ไม่รู้ว่าต้องฆ่าหรือสู้ไปเท่าไหร่นะครับก็สู้ประมาณ1มันก็จะผ่านเองนะครับก็พยายามรีบๆเคลียร์เนาะไม่รู้ว่ามันมีจำกัดอะไรบ้างนะฮะ นะทีนี้หลังจากจบตรงนี้ไปก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้วครับผมแต่เดี๋ยวแนะนำให้ดูจนไปถึงช่วงท้ายคลิปนะผมจะพาพวกคุณออกไปแล้วก็พาเก็บ Pyro Culus ด้วยนะครับผมเพราะงั้นห้ามข้ามนะฮะให้ดูจนจบนะครับผมอาจจะข้ามไปได้แต่ต้องทำตามตอนจบผมนะ
稲光すなわち永遠なり。
堂々不意打ち。お披露目だ。ローズクラッカー。スピナディロ。
逃げ道はありません。ここより寂滅の時。
気をつけなさい。
お前の目を試そう。
難攻不落。
僕をたたえ。
無我の境地。
偶然の出会いには趣がある。
เอาละครับผมการที่จะออกไปจากนี่ก็มีทั้งวิธีการเดินออกไปจากทางเก่ากับเดินไปข้างหน้าต่อนะครับ ก็คือทำตามผมนะ ก็ให้คุณเดินมานี่นะฮะตรงบริเวณที่เราเคยไปเอาลูกแก้วฟ้าเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีเหมือนคอกสัตว์นะฮะซึ่งในนั้นมันมีสลาแมนเดอร์เนาะเนี่ยก็ผมขอแวบมาเลยนะครับเพราะเดินลงเหมือนกันเนี่ยทำการเปิดสลาแมนเดอร์ออกมานะครับผมแล้วก็ข้างหน้ามันจะมีตัวเขาเรียกอะไรนะขี่สายรุ้งนะฮะก็ทำการเอาสลาแมนเดอร์เนี่ย ว่ายน้ำไปนะครับผมแล้วก็ขึ้นสู่เส้นทางสายรุ้งเลยครับผมในระยะทางข้างหน้าเนี่ยมันจะมี Pyroculus อยู่ก้อนหนึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากว่ายไปจนถึงปลายทางเนี่ยมันจะมีกล่องให้กล่องหนึ่งนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม